สหรัฐอเมริกาน่าจะขนลุกขนชันนิดหน่อยนะครับ ความสัมพันธ์ไทยจีนอยู่บนระนาบของความเป็นเพื่อน ความเป็นครอบครัว ซึ่งเป็นท่าทีที่งดงามมาก ในขณะที่อเมริกา ชาติที่รุ่งเรืองมาจากทาสกลับพยองลำพองและเที่ยวชี้นิ้วกดหัวกระบาลคนไปทั้งโลก ในขณะที่ภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคมันคือการจัดการความสัมพันธ์ให้สมดุล ระหว่างประเทศมหาอำนาจคือจีนกับอเมริกา มารยาทอเมริกาแย่กว่าจีนเยอะมากครับ ความถ่อยความดูถูกดูแคลนการไม่ให้เกียรติของอเมริกาไม่น่าจะสร้างมิตรประเทศในย่านนี้ได้มากนักหรอก เพราะฉะนั้นเครื่องมือของอเมริกาเครื่องมือของคนถ่อยคือกำแพงภาษีครับ กูตั้งกำแพงภาษีมึงสูงๆเลย เอาอำนาจมาเล่นแบบนี้ และดูวิธีที่จีนสานสัมพันธ์สิครับ ความมีวัฒนธรรมช่างต่างกันเหลือเกินท่านผู้ชมครับ